ออกมาจากกะลาออกมาพบโลกใบใหม่ โลกที่ต่างออกไปไม่เหมือนที่คุ้นเคย กำหนดชีวิตเส้นทางที่คุณไม่เคยได้พบมาเลย และคุณจะรู้ว่าโลกใบนี้ มีอะไรอะไรมากมาย
สนับสนุนรายการโดย เที่ยวไหนดีคิดถึง Silver Stone Tour and Travel เว็บไซต์ท่องเที่ยวของคนไทย เว็บไซต์เมืองไทย ดอทคอม บางกอกโฮสต์ผู้ให้บริการเว็บโฮสติ้งและจดทะเบียนโดเมนเนม
ออกมาจากกะลาออกมาพบโลกใบใหม่ โลกที่ต่างออกไปไม่เหมือนที่คุ้นเคย กำหนดชีวิตเส้นทางที่คุณไม่เคยได้พบมาเลย และคุณจะรู้ว่าโลกใบนี้ มีอะไรอะไรมากมาย มีความสุขสนุกอยู่รอบกาย มีอะไรดีๆรอให้คุณได้เจอ โลกใบนี้ มันจะมีในความงดงาม รอให้คุณมาเจอถึงเส้นทาง มีความทรงจำที่จะรอให้คุณเจอด้วยตัวเอง มีเส้นทางเป็นร้อยพันรอให้คุณพิชิตมันให้คุณฝ่าฟันให้ถึงยังจุดหมาย มีเส้นชัยที่รออยู่เหมือนความจริงที่เป็นอยู่ ไม่ลองไม่รู้ลองดูลองสู้ไม่ถึงตาย ลองออกมาจากกะลาออกมาพบโลกใบใหม่ โลกที่ต่างออกไปไม่เหมือนที่คุ้นเคย กำหนดชีวิตเส้นทางที่คุณไม่เคยได้พบมาเลย และคุณจะรู้ว่าโลกใบนี้ มี มีอะไรอะไรอีกมากมาย มีความสุขสนุกอยู่รอบกาย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโลกใบใหม่ บายเมืองไทย ดอทคอม รายการสารคดีท่องเที่ยวนะครับที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับพิกัดใหม่ๆบนโลกใบนี้ทั้งในและต่างประเทศผมอิฐสร้อยทองครับเป็นผู้ดำเนินรายการวันนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับมาพบกับพิกัดใหม่ๆพิกัดที่นี่ฮะอาจจะเก่าสำหรับหลายคนแต่ทุกครั้งที่ผมมาที่นี่รู้สึกสนุกสนานอยู่ตลอดเวลาแล้วที่นี่ก็คือ เกาะนามิฮะหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่านามินาลารีพับลิกกลายเป็นสาธารณรัฐนามิไปซะแล้วนะเพราะที่นี่ฮะมี คนมากมายจากทั่วทุกมุมโลกนะครับมาเที่ยวแล้วประชากรที่เยอะที่สุดก็คือคนไทยมาเที่ยวที่นี่เยอะมากเยอะจนเขาเอาธงชาติไทยปักตั้งคู่กับธงเกาหลีเลยครับแล้วก็วันนี้ฮะผมได้รับเกียรติจากทาง Silverstone Tour ครับแล้วก็คนที่ยืนอยู่ข้างๆครับเป็นบุคคลสำคัญด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องปานครับเป็นลูกสาวคนโปรดเลยของพี่เทพนะครับจาก Silverstone Tour นะครับก็ขอบคุณครับที่เชิญพวกเรามาทำรายการมาเที่ยวในครั้งนี้ด้วยนะครับฝากขอบคุณคุณพ่อด้วย
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ฮะเราจะไปเที่ยวที่เนี่ยฮะที่เกาหลีใต้เนี่ยไปไหนกันบ้างเอ่ย
ก็ทั้งหมด สี่ วัน สาม คืนกับบริษัท Silverstone Tour นะคะ วันนี้ก็จะไปอุทยานแห่งชาติเขาซอล็อกซานแล้วก็ไปไร่สตรอเบอรี่ค่ะ
อ๋อ
อ่าส่วนพรุ่งนี้ก็จะไปสวนสนุก Everland แล้วก็เข้ากรุงโซลค่ะ
นะ
ค่ะ
นี่แหละเป็นอีกหนึ่งครับที่การเดินทางในครั้งนี้บอกได้แล้วครับว่าหลายๆคนอยากมาเกาหลีเกาหลีเดี๋ยวนี้มาง่ายมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วปกติแล้ว Silverstone Tour ที่ทำอะไรบ้างครับ
ก็จัดกรุ๊ปทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ inbound แล้วก็ outbound ด้วยค่ะ
เห็นมีกิจกรรมกับทางการท่องเที่ยวเยอะมากเลยใช่ไหมคุณพ่อนี่กว้างขวางมากเลยเนาะ
ใช่
ยังไงก็ตามครับคุณผู้ชมฮะการเดินทางในครั้งนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูครับว่ามันสนุกสนานขนาดไหนแล้วตามผมมากันแล้วกันนะครับพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ไปไปด้วยกันไป บอกเลยฮะว่าอากาศที่นี่ตอนนี้วันนี้กำลังสบายๆฮะ หิมะก็ละลายแล้วนะครับก็ทำให้ อุณหภูมิมันเนี่ยอุ่นขึ้นพอมันอุ่นขึ้นปุ๊บ การเดินทางไปไหนมาไหนก็สะดวกขึ้นแต่หลายๆคนก็คาดหวังที่จะมาเจอหิมะใช่ไหมครับอยากถ่ายรูปกับหิมะขาวๆมันก็จะสวยอีกแบบหนึ่งครับแต่ที่พลาดไม่ได้ฮะมาถึงที่เกาะนามิแล้วเนี่ยจะต้องมีขนมแป้งทอดอันนี้ครับ เป็นของขึ้นชื่อแล้วก็บอกเลยครับว่า เนี่ย อุ่นๆอย่างเงี้ยกับอากาศเย็นๆอย่างเงี้ย เข้ากันดีนะ เน้นหวานนะเพราะว่าข้างในเขาสอดไส้ ไส้ถั่ว อืมหวานมันกรอบ นึกถึงโรตีอ่ะคล้ายๆโรตี แบบว่ามันจะนิ่มกว่าโรตีโรตีที่บ้านเราจะเหนียวใช่ปะแต่ไส้เนี่ยคล้ายๆไส้ถั่วแดงครับ หวานนำ อืมไก่เย็นๆผ่านเนี่ยโอเคเลยเข้ากัน
จะกลาออกมาพบโลกใบใหม่ โลกที่ต่างออกไปไม่เหมือนที่คุ้นเคย กำหนดชีวิตเส้นทางที่คุณไม่เคยได้พบมาเลย และคุณจะรู้ ว่าโลกใบนี้มีอะไรอะไรอีกมากมายมีความสุขสนุกอยู่รอบกายมีอะไรดีๆรอให้คุณได้เจอ โลกใบนี้มันจะมีในความงดงาม
ร้อน แต่นี้เป็นอีกหนึ่งมื้อนะฮะที่จะบอกเลยว่ามาเกาหลีก็ต้องพลาดไม่ได้ครับนี่คือทักคาบี้นะทักภาษาเกาหลีนี่แปลว่าไก่ครับแล้วก็มีการยำไปกับพวกเครื่องเครื่องแกงพริกของเขาเนี่ยอันนี้อร่อยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเรามีไก่นี่ เห็นไหม นะ ไม่ขึ้นโอเคแล้วก็จะมีก้อนก้อนข้าวนะฮะเป็นแป้งสาลีนี่อันนี้ฮะรับรองทานอย่างเงี้ยอิ่มแน่ๆเลยฮะคุณผู้ชม ชิล เราตอนนี้ยังไม่สุกนะฮะผัดไปเรื่อยๆคล้ายๆกับพวก ผัดไทยอะไรของพวกเราอะนะ อ่า เย้ รออีกพักหนึ่งฮะสักประมาณ สี่ห้า นาทีก็จะได้กินแล้วครับแล้วจะไปเที่ยวต่อหลังจากตรงนี้นะฮะ นี่ข้าวมาแล้ว เป็นข้าวเกาหลีหรือข้าวญี่ปุ่นเนี่ยคล้ายๆกันนะ อืม เยี่ยม thank you นี่นี่แหละฮะ เป็นอย่างหนึ่งที่บอกว่าเมนูเนี้ยรับรอง เห็นอย่างนี้ตอนแรกนึกว่ายังไงแบบไม่อร่อยแต่ เอาเรื่องนะฮะทั้งอิ่มทั้งอร่อยเพราะว่ามันมีเรื่องของผัก มีเรื่องของโปรตีนของไก่นะครับ เป็นอาหารพื้นเมืองของเกาหลีที่นี่เลย อันนี้ญี่ปุ่นไม่มีแน่นอน อ่า ในกองทัพเขาก็กินอย่างนี้นะฮะพวกทหารของเกาหลีอ่ะ โอ้ดูสีดูสีสันฮะ ล้อมแล้วล้อมแล้ว เริ่มลุยแล้วเนี่ย
ช้อนตะเกียบอยู่ในกล่องนะคะ
อ่าพร้อมแล้วฮะนี่ นี่นะครับ ทั้งข้าวทั้งผักทั้งไก่ก็ผสมกันเรียบร้อยแล้วครับแล้วทีนี้ก็จะมีตัวเครื่องพริกแกงเขาเนี่ยผสม ปนอยู่ข้างในจนทำให้มันมีรสชาติกลมกล่อมนะฮะ เมนูนี้ดีนะเพราะว่า ทานได้ทุกสัญชาติทุกศาสนาเลย เพราะว่ามันเป็นไก่ไง นะไม่ว่าจะเป็นพุทธอิสลามทานได้ไม่อั้น อืม สำหรับหลายๆคนนะฮะ เดินทางมาเองแบบ อ่า backpack ไม่ควรพลาดแล้วก็สำหรับคนที่เดินทางมากับบริษัททัวร์เองก็คิดว่าถ้ามาที่ เกาหลีแล้วเองก็คงไม่ควรพลาดเหมือนกันเพราะว่าบริษัททัวร์ส่วนใหญ่ก็จะจัดให้ แต่ผมจะเจอเมนูแบบนี้ผมเจอแถวๆเกาะนามินะครับเป็นหลักเลย ยังไงก็ หลังจากทานเสร็จแล้วจะพาไปเที่ยวต่อครับ อร่อย
เธอก็ลาออกมาพบโลกใบใหม่ โลกที่ต่างออกไปไม่เหมือนที่คุ้นเคย กำหนดชีวิตเส้นทางที่คุณไม่เคย ได้พบมาเลย และคุณจะรู้ว่าโลกใบนี้
สนับสนุนรายการโดย เที่ยวไหนดีคิดถึง Silverstone Tour and Travel